เป้าหมายที่แท้จริงของลัทธิเดียโบลอสคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะมีการสปอยของอนิเมะ มังงะ และนิยาย ถ้าใครไม่ต้องการโดนสปอย รบกวนปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ เอาละครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์จากช่อง GartoonNew อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเป้าหมายที่แท้จริงขององค์กรเดียโบลอสคืออะไรกันแน่ก่อนอื่นนะครับผมขอเล่าย้อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาในคลิปคลิปนี้นะครับเป็นเนื้อหาจาก light novel เล่มที่ห้าของเกิดมาทั้งทีก็เป็น ไม่ใช่ไอ้บ้า
A few moments later.
เนื้อหาในนี้ครับก็เป็นเนื้อหาจากนิยาย light novel นะครับของชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นเทพในเงาเล่มที่ห้าครับก็เพิ่งประกาศขายออกมาได้ไม่นานนี้เองนะครับก็เนื้อหาตรงนี้ครับมันเป็นเนื้อหาตรงที่ว่าอเล็กเซียนะครับแล้วก็แคร์เนี่ยได้ร่วมมือกันครับเพื่อหาสืบหาครับว่าเฮ้ยในโรงเรียนของตนเองนั้นมันมีการผนึกของออโรราอยู่หรือเปล่าหรือก็คือเทพมารเดเบลอสนั่นแหละอ่ะซึ่งตรงนี้ครับก็ทำให้พวกนางทั้งสองคนนะครับไปลงเอยกันที่หอสมุดต้องห้าม นั่นเองนะครับแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ทำการเข้าไปได้สำเร็จนะแล้วก็หาหนังสือที่มีประวัติของ อ่า เรียกว่าอะไรอะการผนึกหรือก็คือเส้นทางการเข้าอะไรทำนองนั้นนั่นแหละซึ่งมันเป็นภาษาโบราณซึ่งทั้งสองคนเนี่ยอ่านไม่ออกและกำลังจะทำการขโมยหนังสือออกไปนั่นเองแต่แล้วทันใดนั้นเองนะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า มันคือเหตุการณ์ที่มีคนเข้ามาเจอนั่นก็คือหัวหน้าบรรณารักษ์นั่นเอง ในตอนแรกที่เจอกันนะครับหัวหน้าบรรณารักษ์เนี่ยก็ได้ถามว่ามาทำอะไรกันมาขโมยหนังสือหรือหรือยังไงกันแน่อ่าทั้งสองคนนะครับก็ด้วยความตกใจนะก็พยายามอธิบายว่าตัวเองนั้นมีเหตุผลในการทำแบบนี้เนาะก็พยายามจะอธิบายเนาะแต่หัวหน้าบรรณารักษ์เนี่ยก็เหมือนจะไม่ฟังเนาะแล้วก็เรียกว่าเฮ้ยทั้งสองคนมาคุยกันตรงนี้หน่อยอ่ะจากนั้นทั้งสองคนนะครับแล้วรวมกับหัวหน้าบรรณารักษ์อีกหนึ่งคนเนี่ยก็เดินไปในจุดๆที่มันจะไว้ในการคุยกันได้เนาะซึ่ง หัวหน้าบรรณารักษ์เนี่ยก็พาไปในที่ที่แบบว่าทั้งแคร์และอเล็กเซียเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มันแปลกๆอ่ะมันรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะจะไปคุยกันไกลทำไมไม่คุยกันในห้องเรียนก็ได้ก็จบๆไป ทีนี้นะครับหัวหน้าบรรณารักษ์ของเราเนี่ยก็ได้เผยตัวมานะครับว่าเขาเนี่ยก็คือหนึ่งในสมาชิกของลัทธินั่นเองนะครับแต่ก็เป็นระดับล่างๆเนาะไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรบ้างนะครับแล้วจากนั้นนะครับก็พอเปิดเผยตัวเสร็จก็เกิดการต่อสู้ขึ้นการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าแคร์เนี่ยก็มีความสามารถของออโรราอยู่เนาะก็สามารถใช้วิชาโดยการใช้ระยางสีแดงนั่นเองนะครับก็ มันก็ เท่นะเหมือนเหมือนแวมไพร์ดีอ่ะอย่างนั้นเนาะส่วนทางอเล็กเซียเนี่ยก็รู้สึกว่ามีการพัฒนาเรื่องการใช้ดาบขึ้นไปอีกขั้นนะครับก็เหมือนกับว่ากำลังเดินตามรอยของชาโดนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะเอาชนะชาโดได้หรอกนะก็ก็คือไปในเส้นทางเดียวกันเนาะอ่าประมาณนั้น เอานะครับแล้วทางบรรณหัวหน้าบรรณารักษ์เองนี่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันต่อให้สองรุมหนึ่งก็ไม่ได้คลามือเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่พี่แกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยต้องบอกว่าการปะทะกันนะครับดุเดือดอย่างมากนะครับแต่ ชัยชนะนะครับก็ตกเป็นของหัวหน้าบรรณารักษ์นั่นเองนะครับ หัวหน้าบรรณารักษ์นั้นนะครับก็มีคติประจำใจด้วยนะ ดาบจะเป็นตัวสะท้อนชีวิตของคนคนนั้นที่สะสมมา ผมมองว่าตัวละครตัวนี้มีมิติดี อ่าค่อนข้างชอบเลยแหละ ตัวละครตัวนี้นะครับให้อารมณ์ประมาณว่าเป็นคนที่เคยผดุงคุณธรรมมาก่อน แต่ว่าตัวเองนั้นก็ พ่ายแพ้นะครับต่อความชั่วร้ายนะครับแล้วก็ยอมจำนน เหตุที่ยอมจำนนนะครับเป็นเพราะว่าเขาโดนบีบบังคับเนาะเขานะครับเคยเป็นถึงผู้ชนะงานบุชินหรือคือเป็นนักดาบที่เก่งกาจมากๆแต่แล้วนะครับด้วยความที่เขาเป็นคนที่ตรงเถียนหรือก็คือตรงฉินมากเขานะครับมีไฟแรงมากในช่วงห้าสิบปีก่อนก่อนที่จะมาเจอกับอเล็กเซียแล้วก็แคร์ในวันนี้นะ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับและในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ทำการเปิดโปงเรื่องราวความชั่วร้ายของขุนนางต่างๆนะครับจนไปเจอเข้ากับตอตอหนึ่งครับนั่นก็คือลัทธินั่นเองซึ่งตัวแกก็ไม่รู้หรอกครับว่าลัทธิคืออะไรมีตัวตนมานานแค่ไหนหรือมีความแข็งแกร่งเพียงใด รู้แค่เพียงว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเขาก็เลยเปิดโปงนะครับจนไปรู้ว่าเฮ้ย ลัทธินั้นควบคุมโบสถ์แต่ว่าคนในของลัทธินะครับก็ คนที่ นับถือโบสถ์นะครับหรือศาสนาเนี่ยก็ เขาแค่นับถือเนาะด้วยด้วยใจจริงไม่ได้มีความทุจริตอะไรแต่ว่ามีแค่บางคนเท่านั้นที่ใช้ จุดๆเนี้ยมาควบคุมคนหมู่มากนะครับอ่ะซึ่งมันก็สาวไปสาวมานะครับจนเขาได้รู้ว่ามันมีตัวตนอยู่นั่นก็คือเฟลลี่หนึ่งใน อัศวินโต๊ะกลมนะครับสิบสองคนนั่นเองนะครับก็จนได้เข้าไปเจอแล้วได้เข้าปะทะนั่นเองนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าหัวหน้าบรรลักษ์เนี่ยติดกับดักด้วยติดกับดักของเฟลลี่นะครับทำให้เขานะครับสูญเสียทั้งลูกน้องแล้วก็แขน ที่ถนัดการใช้ดาบไปหนึ่งข้างนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ในทันทีนะครับเขาก็ทำการต่อสู้เข้าไปอีกจนเสียแขนไปอีกหนึ่งข้างนะครับต้องบอกว่าเขาเสียแขนทั้งสองข้างเลยนั่นเองนะครับแล้วเขาก็ต้องยอมจำนนครับเหตุผลที่ยอมจำนนไม่ใช่เพราะเขากลัวตายนะแต่เพราะว่าทางเฟลลี่นะครับได้เอาภรรยาสุดที่รักของเขาเนี่ยมาเป็นเครื่องต่อรองว่าถ้าเกิดแกไม่ยอมจำนนนะครับคนที่แกรักที่สุดต้องตายนะครับต้องบอกว่าทำให้หัวหน้าบรรลักษ์ของเรานะครับต้องยอมจำนนจริงๆเพราะว่าไม่มีทางสู้ได้เลยนะครับ ทั้งฝีมือก็สู้ไม่ได้ทั้งเล่ห์เหลี่ยมก็สู้ไม่ได้นะครับทำให้เขานะครับต้องทำงานถวายชีวิตให้กับทางลัทธินั่นเองนะครับจนภรรยาของเขาเนี่ยก็ถึงแก่กรรมนะครับก็คือหมดอายุขัยไปโดยธรรมชาตินะครับโดยที่ภรรยาก็ไม่รู้นะว่า สามีของตนเองนั้นได้เป็นเบี้ยล่ามของลัทธิไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าบรรณรักษ์เออมันไม่มีชื่อจริงหรอกผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีแต่ว่า ผมชอบตัวละครนี้จริงๆนะครับหัวหน้าบรรณรักษ์อ่ะนี่คือ storyboard คร่าวๆของหัวหน้าบรรณรักษ์นะครับยังไม่จบเท่านั้นนะมีอีก ในตอนที่ต่อสู้กันนะครับ ทั้งแคร์แล้วก็อเล็กเซียเนี่ยต่างก็พ่ายแพ้ให้กับหัวหน้าบรรลักษ์เนาะด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยก็มีเป็นคนที่เก่งกาจพอสมควรเลยอเล็กเซียก็ได้ถามนะครับว่าทั้งที่คุณเก่งขนาดนี้ทำไมต้องมาเป็นเบี้ยล่างให้กับทางลัทธิด้วย ก็ตามที่ผมได้แจ้งไปในตอนต้นอะเมื่อกี้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไรพอตอนที่ทั้งสองคนกำลังจะโดนจับยากอกใส่ปากนี่แหละ ทางชาโดนะครับก็ขโมยซีนอีกเช่นเคยโผล่มาแบบเทพในเงาตามแบบฉบับของพี่แกนั่นเองครับ พอชาโดปรากฏตัวออกมานะครับมันก็มีบทสนทนาเท่ๆนะว่าชาโดก็มาผึ่งก็พูดว่า น่ารังเกียจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทางหัวหน้าบรรลักษ์ของเรานะครับก็ตอบกลับมานะครับว่าน่ารังเกียจมันหมายถึงอะไรล่ะ ก็การคงอยู่ของแกนะสิแล้วหัวหน้าบรรลักษ์นะครับก็คิดต่อนะครับว่าอ่าก็พูดนะเนาะว่า ชีวิตของเรานั้นไม่มีอะไรได้ดั่งใจไปทั้งทุกเรื่องหรอกนะ ฉันที่เร่ร่อนอยู่ในวงเวียนแห่งการแตกสลายมาเนี่ยก็มีชีวิตอยู่อย่างน่าสมเพชและไร้ศักดิ์ศรีมาโดยตลอดต่อให้จะบอกว่าน่ารังเกียจก็คงเถียงไม่ได้ นะครับการตอบของหัวหน้าบรรลักษ์ในบทนี้นะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นคนที่ ยังไงเดียวผมชอบอะตัวละครที่แบบถึงแม้จะถึงแม้จะเสียอะไรไปแล้วแต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความชั่วร้ายขนาดนั้นปะคือเหมือนกับว่าโดนบีบบังคับจนหมดหนทางแล้วจริงๆนั่นเองนะครับ แต่อย่างนั้นนะครับหัวหน้าบรรลักษ์นะครับก็ได้มีการพูดทิ้งท้ายนะครับก่อนจะเริ่มต่อสู้กับชาโดนะครับว่าชาโดจุดจบในการเดินทางของฉันก็คือแกนี่คงเป็นบั้นปลายที่เหมาะสมกับคนโง่ที่เสียดาบและทรยศประเทศชาติแล้ว แล้วชาโดก็มีการพูดไว้นะครับว่าแกเตรียมใจไว้แล้วหรือ นะครับนี่ก็คือบทพูดนะครับก่อนที่จะเริ่มการปะทะกันนะครับในบทตรงเนี้ยผมมองว่า ตัวบรรลักษ์เนี่ยมันดูมีมิติดี มันเหมือนกับว่าเราจะเกลียดหัวหน้าบรรลักษ์ไหมก็แบบไม่คือผมเข้าใจเหตุและผลที่บรรลักษ์ทำลงไปนะครับเพื่ออะไรเขานะครับก็คือเป็นคนดีมาก่อนนะครับแต่เพราะว่าโดนบีบบังคับนะครับพอภรรยาของเขาตายไปนะครับเขาก็ไม่ได้คิดจะกลับมาที่จะทำลายลัทธิเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่า อ่าเขาหมดไฟไปแล้วนะครับหรือก็คือหมดหมดอะไรตายอยากไปแล้วว่าจะ โค่นลัทธิหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่มีพลังมากพอที่จะทำแบบนั้นด้วยนะครับทำให้เขานะครับสุดท้ายแล้วเขาก็ ยังไงเดียรอความตายเหรอรอความตายแบบใครก็ได้ที่จะมาฆ่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์มันก็คือแบบมันเท่มันเท่ในแบบของมันนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจุดจบนะครับจะเป็นการต่อสู้กับชาโดแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับชาโดนะครับแต่ตอนจบของเขานะครับก็ไม่ใช่อะไรที่ แค่แพ้แล้วก็ตายอ่ะเออคือ หลังจากการปะทะกันตรงนี้ครับชาโดก็ทำการเอาชนะ เอาชนะบรรลักษ์หัวหน้าบรรลักษ์ไปได้นะครับแต่ว่าเชิงดาบที่หัวหน้าบรรลักษ์ได้ทำการโชว์มาเนี่ยเป็นเชิงดาบที่ชาโดบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ทางแคร์นะครับก็มีการบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากอเล็กเซียก็ชมเหมือนกันครับว่าเป็นเชิงดาบที่ เจิดจรัสมากนะครับคือแบบเห็นถึงออร่าถึงความเป็นอัศวินที่แท้จริงเลยนั่นเองนะครับทำให้ทั้งสามทำให้ทั้งชาโดเนี่ยก็ยิ้มมาว่าเอ้ยมันก็เยี่ยมจริงๆคนนี้มีเชิงดาบที่ดีเนาะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าทางอเล็กเซียแล้วก็แคร์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละคืออัศวินเหมือนกันก็คือมีออร่าของอัศวินเลย หลังจากที่โดน ชาโดของเรานะครับฟันที่หน้าอกนะครับก็จะตายละอืมทีนี้ครับมันก็ถึงเนื้อหา topic ของคลิปเราสักทีนะครับโอ้ยลากยาวมากเลย อ่ะ ก็คือหัวหน้าบรรลักษ์นะครับก็ได้มีการบอกนะครับว่าเธอทั้งสองคนนะเออองค์หญิงอเล็กเซียเนี่ย จะเป็นคนที่เดินในเส้นทางเดียวกับเขาเมื่อนานมาแล้วนะครับเพราะว่าแล้ว ทางหัวหน้าบรรลักษ์เนี่ยก็ได้มีการเตือนนะว่า เส้นทางที่คุณจะเดินอ่ะ มันเป็นเส้นทางที่มันยากลำบากนะเพราะฉะนั้นน่ะ มันอาจจะต้องเจออะไรที่แบบยากลำบากแน่ๆเพราะฉะนั้น อยากให้ เจ้าหญิงคิดดูให้ดีก่อนก่อนที่จะเลือกเส้นทางนี้แล้วเจ้าหญิงจะเลือกเดินเส้นทางนี้หรือเปล่าเจ้าหญิงมิดการ์ดของเรานะครับอเล็กเซียก็ตอบนะครับว่าจะเดินเส้นทางนี้ ทางนี้ตอนตอนนั้นเองครับก็หัวหน้าบรรลักษ์ก็ได้บอกนะครับว่ารู้ไหมว่าจุดประสงค์ของลัทธิดิบรอสเนี่ยคืออะไร ทางอเล็กเซียนะครับก็มีการเดาไปนะครับว่าก็คือการคืนชีพเทพมารเดบรอสใช่ไหมล่ะอ่าซึ่งตรงนี้นะครับหัวหน้าบรรลักษ์นะครับก็พูดไปกากเลือดไปเนาะเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะบอกอะไรต่ออเล็กเซียเนาะว่าใช่แล้วทำไมถึงต้องคืนชีพเทพมารเดบรอสด้วยล่ะ นะครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้อเล็กเซียถึงกับกระตุกไปเลยนะว่าทำไมกันล่ะแรงจูงใจคืออะไรทำไมต้องคืนชีพเทพมารเดบรอสด้วยสาเหตุนะครับมีด้วยกันอยู่สองเหตุผลด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือเพื่อที่ให้องค์กรเดเบรอสเนี่ยได้ครอบครองพลังที่มากขึ้นนะครับของวีรชนในอดีตทั้งสามนะครับที่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับจากเผ่ามนุษย์เผ่าเอลฟ์แล้วก็เผ่ามนุษย์สัตว์นั่นเองนะครับ เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าเซลล์ของปีศาจสิงสู่นะครับ คนที่เป็นปีศาจสิงสู่เนี่ยจะมีเซลล์ที่สามารถ เข้ากันได้ดีกับเทพมารเดเบรอสนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อที่ต้องการพลังเนาะก็อยากที่จะได้ ครอบครองพลังที่มากขึ้นกว่าเดิมที่มากกว่าวีรชนทั้งสามคนนั้นด้วยนะครับก็จะเป็นการสกัดยาออกมานั่นแหละเป็นเม็ดยาที่ไอซีนอนน่ะ มันเคยกินเข้าไปหรือตัวละครอื่นๆนะที่มันเคยกินเข้าไปนั่นแหละครับลัทธิต้องการแบบนั้นนะครับเหตุผลที่สองนะครับค่อนข้างที่สำคัญกว่าเหตุผลข้อแรกอย่างมากเลยครับการที่เทพมารเดเบรอสคืนชีพขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่า ก็จะสามารถผลิต หยาดเลือดแห่งเดเบรอสเพิ่มขึ้นได้ครับซึ่งในแต่ละปีครับจะสามารถผลิตได้แค่สิบสองหยดต่อปีเท่านั้นจึงให้จึงเป็นการถือกำเนิดอัศวินโต๊ะกลมทั้งสิบสองคนครับที่จะได้มีชีวิตเป็นอมตะนะครับโดยที่หยาดเลือดนี้นะครับจะทำให้ร่างกายนะครับไม่แก่ชราลงไปได้หนึ่งปีครับตอนหนึ่งต่อหนึ่งเม็ดเนาะอ่ะซึ่งตรงนี้ครับมันก็ เหมือนกับเราจะได้มีพลังอมตะทุกๆปีเนาะก็ถ้าเกิดเรากินทุกๆปีเราก็จะไม่แก่ชราลงไปนะครับก็เท่ากับว่าจะเป็นนิรันดร์นั่นเองนะครับนี่ตรงนี้แหละครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้องค์กรเดเบลอสนะครับอัศวินโตอัศวินโต๊ะกลมทั้งสิบสองคนเนี่ยต่างพยายามอย่างมากที่จะคืนชีพเทพมารเดเบลอสแต่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ Shadow Guardian นะครับ Shadow Garden นะครับได้มีการก่อตั้งองค์กรขึ้นมานะครับเหล่าปีศาจสิงสู่นะครับต่างก็โดนชิงตัวไปนะครับจนก่อเป็นองค์กรของ อ่า Shadow Garden นะครับทำให้จำนวนอ่าต้องบอกว่าไงเดียว จำนวนปีศาจสิงสู่ที่เอามานำการทดลองนะครับมันล่าช้าลงไปนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ ผลผลิตนะครับอย่างหยาดเลือดแห่งเดเบลอสเนี่ยลดลงอย่างเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะเนาะอ่ะ ถึงตรงนี้แล้วครับก็มันก็จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อองค์กรเดเบลอสเนาะเพราะว่าการที่องค์กรเดเบลอสเนี่ยมีการคงอยู่ได้นั่นก็เป็นเพราะว่ามีคนที่มีผลงานมากๆทั้งสิบสองคนอยู่แล้วคอยขับเคลื่อนองค์กรอยู่เนาะโดยที่พวกเขานั้นเป็นอมตะในทุกๆปีนะครับก็ทีเนี้ยถ้าพอไม่มีหยาดเลือดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาต้องแก่ชราลงนะครับก็เป็นการล้มไปโดยปริยายนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือเหตุผลทั้งสองข้อครับที่ เป็นการคืนชีพเทพมารเดเบลอสนั่นเองครับผม นะ กว่าจะเข้าเนื้อหาเทพมารเดเบลอสอ่ากว่าจะเข้าเนื้อหาของสาเหตุทั้งสองสาเหตุเนี่ยก็กินเวลาไปค่อนข้างนานเลยนะครับโอเคผมหวังว่าคลิปคลิปนี้นะครับคงจะมีเนื้อหาสาระสำคัญที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดอยากให้ผมทำประเด็นไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับโอเคใต้คลิปแล้วก็สำหรับคนไหนนะครับที่ ผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปหรืออาจจะพูดไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดผมแบบข้ามข้อมูลเนื้อหาตรงไหนไปหรือเพื่อนๆอยากจะวิเคราะห์ตรงไหนนะครับก็พิมพ์บอกไว้ได้เลยนะถ้าเกิดสมมติความคิดเห็นไหนเนี่ยมันน่าสนใจเนี่ยผมอยากจะเอามาพูดอ่าอยากเอามาพูดในคลิปด้วยเหมือนกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ